สวัสดีครับคริสนะครับ วันนี้คริสอยู่คนเดียวอีกแล้ว ก็เลยจะมาชวนทำเมนูง่ายๆกันนะครับ วันนี้คริสเมนเอาเมนูง่ายๆสามเมนูรวมกันนะครับ นั่นก็คือหมูผัดใบมะกรูด แล้วก็กุ้งผัดพริกขี้หนูสดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือไข่ข้นนะครับ เอาสามอันมารวมกันนะครับ เป็นจานเดียวเนาะ มันอาจจะดูเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับมันง่ายก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือปรุงเมนูนี้กันนะครับคริสฝากด้วยนะครับใครยังไม่กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียมเครื่องปรุงกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมเครื่องปรุงกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะหมูสับของคริสนะครับก็เป็นหมูสับติดมันเบทาโกรซื้อมาจากตลาดนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะครับกุ้งก็คริสก็ล้างทำความสะอาดแกะเปลือกออกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาหางกลางออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไม่มีอะไรก็พักไว้เดี๋ยวรอผัดนะครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถึงพริกกระเทียมใบมะกรูดอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสเริ่มจากใบมะกรูดก่อนดีกว่า ใบมะกรูดคริสก็เด็ดมาจากต้นที่บ้านนี่แหละก็ใช้ใบแก่ใบหนึ่งแล้วก็ใบอ่อนสองใบนะครับ มันจะได้ปะปนกันเนาะใบอ่อนก็จะทานได้สะดวกสะดวกแล้วแต่ว่ากลิ่นเขาก็จะไม่หอมเท่าใบแก่คริสก็เอาใบแก่มาด้วยจะได้หอมหอม โอเค วิธีการแกะใบมะกรูดของคริสก็ พับใบมะกรูดเนาะแล้วก็ดึงเอาเส้นตรงกลางออก เส้นที่แข็งๆนะครับตรงกลางออก ปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้ใบมะกรูดที่เป็นแบบ ครึ่งใบอย่างเงี้ยนะครับคริสก็เรียงประมาณนี้นะเอาด้านที่เป็นด้านตรงที่เป็นสันตรงกลางที่เราดึงตรงกลางออกนะครับมาไว้ข้างเดียวกัน แล้วก็ พับหรือว่าม้วนตามสะดวกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซอยให้เขาเป็น เส้นๆบางๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับเราก็เอาไว้โรยเวลาที่เราผัด ตัวหมูกับกุ้งของเราเสร็จเนาะ โอเค ใบมะกรูดก็เรียบร้อยก็เดี๋ยวพักไว้นะครับ มาถึง เอากระเทียมก่อนละกันนะครับกระเทียมวันนี้คริสใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับเพราะว่าจะเอาเนื้อกระเทียมเนาะไม่ได้ต้องการกลิ่นอะไรมากมายนักนะครับกระเทียมจีนเขาก็มีกลิ่นแหละแต่กลิ่นเขาจะอ่อนกว่ากระเทียมไทยเนาะ วันนี้คริสเน้นเนื้อไม่ได้เน้นกลิ่นนะครับก็ กระเทียมของเราพอเราบุบได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสจะสับหยาบๆ คริสก็สับกระเทียมประมาณนี้นะครับไม่เอาละเอียดมากเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราจะทานกระเทียมแบบเป็นเนื้อเนื้อในผัดด้วยนะครับ โอเคกระเทียมเรียบร้อยก็พักไว้ มาถึงพริกขี้หนูนะครับวันนี้คริสใช้พริกขี้หนู สิบเอ็ด เม็ดแต่ว่ามันเป็นพริกเล็กๆนะครับมันก็ ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรมากนะครับเดี๋ยวสัดส่วนทั้งหมดเดี๋ยวคริสจะ สรุปสรุปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับแต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้รสมือตัวเองด้วยนะครับก็ลองชิมดูว่าเราชอบอะไรยังไงก็ปรับรสเอานะครับคริสให้เป็นไกด์เนาะ ตัวพริกขี้หนูคริสก็แค่จะแบบ กดเขาให้เขาแบบ พอบุบๆแตกๆมีกลิ่นของพริกออกมาเวลาเราผัดจะได้หอมๆนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็พักไว้เช่นกัน พอเราเตรียมพวกพริกกระเทียมอะไรของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคริสจะมา เตรียมตัวน้ำซอสปรุงรสกันนะครับ ก็คริสใช้ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งหยิบมือนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้คริสใช้ซอสฝาเขียวแล้วนะครับคริสก็จะไม่ได้ใช้น้ำปลานะครับ เพราะซอสฝาเขียวเขาก็ strong แล้วบวกกับคริสใช้ ซอสหอยนางรมอีกนะครับ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันก็ยิ่ง strong กันเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นขอระงับน้ำปลานะครับ เราก็จะได้เครื่องปรุงประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพักพักไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะถนัดใส่ซีอิ๊วผงปรุงรสอะไรก็ใส่ไปในนี้เลยก็ได้นะครับ ทุกสิ่งอย่างที่เป็น กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนกับ หมูสับผัดใบมะกรูดของคริสก็พร้อมที่จะเอาไปผัดแล้วเนาะแต่เราจะยังไม่ผัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมไข่กันก่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของไข่ข้นกันนะครับคริสก็มีอะไรใส่เนยลงไปสักนิดหนึ่งนะครับคริสไม่ได้ใส่เนยลงไปก้นกระทะนะครับคริสจะใส่ไปในไข่นี่แหละ วันนี้ก็ใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะครับ ตอกลงไปเลย คนให้เข้ากัน เนยก็ เนี่ยแหละเดี๋ยวเขาก็จะแบบมีมีปนๆอยู่ในไข่เนาะไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ คนเนยให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วคริสใส่พริกไทยนิดนึง เนื่องจากไข่เราแค่ฟองเดียวเนาะก็ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะครับ ก็เกลือนิดนึง โอเค เรียบร้อยก็คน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 นิดนึงแล้วก็ด้วยความที่เป็นไข่ข้นนะครับคริสก็จะใส่นมจืดลงไปสักนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อไข่หนึ่งฟองอันนี้เป็นสัดส่วนปกติของคริสนะครับ เรียบร้อยละก็เนี่ยแค่คนให้เขาเข้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องให้เขาแตกละเอียดเนาะให้เขายังมีความเป็นแบบไข่ขาวที่เป็นเมือกๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปทำไข่คนมันจะได้แบบว่าสวยงามเนาะ โอเคตอนนี้ก็ทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงเตาผัดกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มผัดกันนะครับง่ายๆมีอะไรมาก เริ่มด้วย น้ำมันนะครับใส่ลงไปสักนิดนึงถึงแม้ว่าจะเป็นกระทะเทฟลอนนะครับแล้วก็ต้องใส่น้ำมันสักนิดนึง พอน้ำมันเราร้อนก็คริสใส่กระเทียมลงไปนะครับ ไฟเราจะใช้ไฟกลางเนาะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ผัดแบบเบาๆสวยๆนะครับ พอกระเทียมเขาเริ่มหอมนะครับก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดนึง ไม่ใส่หมดนะครับเราจะเหลือไว้ใส่ตอนท้ายแล้วก็ใส่พริกบุบลงไปสัก สองสาม เม็ด นี่แหละ แล้วก็คน ที่ใส่พวกนี้ลงไปเนี่ยเพราะว่าคริสอยากจะให้เขาแบบถูกน้ำมันถูกความร้อนแล้วก็มีกลิ่นเนาะเวลาเราผัดหมูผัดกุ้งเนี่ย อ่าพวกกลิ่นจะได้เข้าไปในกุ้งในกุ้งในหมูเรานะครับ โอเคแหละพอให้เข้ากันนะครับกระเทียมก็ไม่ต้องรอเหลืองนะครับคริสใส่ หมูบดลงไป แล้วก็บี้บี้บี้ให้หมูบดของเราแตกเลยนะครับ โอเคผัดมาพอหมูเราใกล้จะสุกนะครับคริสจะใส่ตัวน้ำปรุงรสที่เราทำเตรียมไว้เมื่อกี้เนาะใส่ลงไป ก็ผัดกับหมู กุ้งคริสยังไม่ใส่เพราะว่าอะไรเพราะว่ากุ้งถ้าให้เขาสุกนานแต่เขาแข็งนะครับ กุ้งเนี่ยเดี๋ยวคริสจะใส่ท้ายสุดเลยรอให้หมูเขาแบบ สุกสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะใส่กุ้งนะครับ ใส่ตัวน้ำซอสของเราลงผัดแล้วเนาะ ตอนนี้หมูเราโอเคละคริสใส่กุ้งลงไปเลย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเขาแห้งไปนะจะเติมน้ำสักนิดก็ได้นะครับเดี๋ยวคริสขอเติมน้ำสักนิดหนึ่ง น้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีน้ำสต๊อกติดบ้าน ก็เป็นน้ำสต๊อกก็จะดี ตอนนี้กุ้งของคริสก็ใกล้สุกแล้วนะ พอกุ้งเราใกล้สุกอย่างนี้ใช่ไหมครับคริสก็จะใส่ ใบ มะกรูดลงไป แต่ก็ยังไม่หมดนะครับยังเหลือไว้นิดนึงเดี๋ยวไว้โรยในชามในจานข้าวนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ พริกก็ใส่ลงไปเหมือนกันนะครับคริสเหลือไว้สามเม็ดเหมือนกันไว้โรยหน้านะครับโอเคถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆถ้าไม่แน่ใจใน รสชาติก็จะชิมก็ได้นะครับ อย่างของคริสโอเคละ นี่กุ้งสุกนะครับหมูสุกกุ้งสุกเนาะใส่ทุกอย่างเครื่องเป็นเครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวปิดไฟแล้วก็ พักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทอดไข่กันแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำไข่ข้นกันนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับอาจจะใช้ไฟแรงก่อน รอให้กระทะร้อนนะครับ กระทะของคริสอันนี้มันไม่ติดนะครับคริสก็เลยจะไม่ใส่อะไรเลยนะครับก็จะใส่ไข่ลงไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ากระทะของเพื่อนเนี่ยมันไม่ลื่นนะครับก็อาจจะใส่เนยเช็ดเช็ดเคลือบเคลือบกระทะหรือว่าจะใช้น้ำมันเคลือบเคลือบกระทะก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกโอเคตอนนี้ก็กระทะของคริสร้อนแล้วนะคริสใส่ไข่ลงไป ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลย ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไป ให้ไข่เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ โอเคของคริสเท่านี้แหละแล้วคริสปิด ปิดปิดแก๊สเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยครับ ง่ายมากๆเลยเห็นไหม โอเคนะครับพอได้อย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวคริสเอาไข่ลงก่อนดีกว่า ไข่ข้นของคริสนะครับ จะเอาครอบข้าวไหมคริสขอแบบเอาไม่ครอบข้าวนะครับคริสขอไว้แบบข้างๆแล้วกัน ประมาณนี้ เอาแบบให้เขาแบบยุยี่ยุยี่นิดนึงเนาะ โอเคพอไข่ของเราลงแล้วเนาะคริสก็จะเอา ตัวกุ้งของคริสลงเหมือนกัน พอคริสเอา กุ้งของคริสลงแล้วก็ โรยด้วยใบมะกรูดเลย เสร็จแล้วก็พริกสามเม็ดที่คริสเหลือไว้นะครับ เนื่องจากว่าจานนี้มันไม่ค่อยมีผักสักเท่าไหร่นะครับคริสก็อยากจะเพิ่มผักเข้าไปสักนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวคริสใช้เอาแตงกวาในตู้เย็นของคริสนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมแล้วก็หั่นแล้วใส่ไปแต่คริสจะไม่หั่นเป็นแว่นนะคริสจะหั่นเป็นแบบ หมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้แตงกวาแบบชิ้นแบบนี้ขึ้นมาเนาะอย่างเงี้ยมันก็จะได้ texture นะครับเวลาเคี้ยวมันก็จะกรอบกรุบๆเนาะแตงกวาก็ถ้าจะให้ดีก็ ถ้าเกิดว่ามันเหี่ยวเนาะก็เราก็เอาน้ำเย็นนะครับแช่เขาสักนิดนึงหรือว่าจะแช่ในน้ำแข็งป่นก็ได้นะครับ ก็โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับ combination ของคริสเนาะก็มีไข่ข้นนะครับบวกกับหมูผัดใบใบอ่าใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตามด้วยกุ้งผัดพริกขี้หนูสดเนาะเพิ่มแตงกวาเข้าไปนิดนึงจะได้แบบมีผักนิดนึงเนื่องจากจานนี้ไม่มีผักเลยมันล้นๆไปนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูง่ายๆของคริสเนาะเป็นอาหารจานเดียวที่รวมเอาสามเมนูมาไว้ด้วยกันนะครับนั่นก็คือไข่ข้นหมูผัดใบ ใบมะกรูดแล้วก็กุ้งผัดพริกขี้หนูสดนะครับรวมกันอยู่ในจานเดียวกันรับรองว่าอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับก็เดี๋ยวคริสขอตัวไปทานก่อนตอนนี้ยังกำลังร้อนๆเนาะเดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคริสบ่อยๆแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับลองดูปุ่มด้านล่าง ขวามือนะครับด้านล่างจอขวามือมันจะมีคำว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือติดตามถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ subscribe ถ้ามันยังเป็นสีแดงอยู่ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับแปลว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ติดตามเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับทุกคนเดี๋ยวคริสขอตัวไปทานก่อนกำลังร้อนๆเลยเนาะโอเคครับ enjoy your cook ครับบ๊ายบาย